ฮัลโหล สบายดี สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำยำทะเล นี่เราได้ปลาหมึกแล้วก็กุ้งสดๆเลยทุกคน เรามีน้ำยำสูตรเผ็ดทุกคน เป็นน้ำยำอร่อยแม่จ๋า เราจะมาทำสูตรนี้กันทุกคน น้ำยำ แล้วก็จะมีซอสผัดสำเร็จรูป น้ำยำใส น้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน นี่เราจะมายำสูตรนี้กัน สูตรน้ำยำเผ็ด มาทุกคน มาเบิ่งกันเลย เฮาจะกินเผ็ดตื่ม เฮาก็ใส่มะเผ็ดตื่มเนาะทุกคน เฮาจะมาตำพริกขี้หนูสวน นี่ ขี้หนูสวน ยำกันทุกคน อันนี้น้ำยำอร่อยแม่จ๋า สูตรเผ็ดเนาะทุกคน เราชอบปลาร้า เราก็จะใส่ปลาร้าเพิ่มเข้าไปอีก คนก่อน น่ากินบ่ทุกคน น่ากินบ่ เราก็จะใส่ปลาหมึกลงไป ใส่กุ้งลงไป คน นี่ทุกคน เสร็จแล้ว น้ำยำสูตรเผ็ด อร่อยแม่จ๋า ทุกคน เมื่อกี้กินไปแล้ว ถ่ายไปแล้ว ลืมกดกล้องนะทุกคน มีอันใบบอยมาร่วมกินนำ สวัสดี FC
สวัสดีครับ
มา มากินเลยทุกคน เมื่อกี้กินไปแล้ว ทุกคน กินไปนี่จนสิหมดแล้ว สำหรับน้ำยำตัวนี้ผลิตที่ไทยนะครับ ส่งแค่ที่ไทยครับ ใครที่สนใจก็ผมจะปักเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็แอดไลน์ได้ครับ ผมจะใส่ ID LINE แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ตรงนี้ สามารถสั่งได้นะครับทุกคน น้ำยำเขาดีมาก น้ำยำสูตรเผ็ด แต่ว่าเราชอบเผ็ดอีก เราตำพริกใส่อีก เผ็ดอีก น้ำยำไม่ต้องปรุงอะไรมากครับทุกคน เราชอบปลาร้าเราก็ใส่ปลาร้าเพิ่ม แซ่บ แซ่บปะ โอ้โห
อร่อย
แซ่บบ่ แซ่บบ่
อร่อย
อ่ะ นั่นแหละ หมดแล้วนะทุกคน เฮ็ด ไม่บ่ บ่ต้องกินน้ำเด้อ บ่กินน้ำสิเอาเงินให้เนาะ นะทุกคน กินหมดแล้ว สำหรับใผที่สนใจสินค้าก็สั่งเข้ามาได้เลยเนาะ LINE ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เราจะเอาไว้อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ มีทั้งน้ำซอสผัด แล้วก็น้ำยำสูตรเผ็ด น้ำยำใส แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน บาย บ๊ายบายทุกคน โอเค